การที่มีกฎหมายมาตรา 112 นั้น มันก็ไม่ทำให้ประชาชนเนี่ยลำบากยากแค้นอะไรเลย ถามว่าถ้าเราไม่ไปจงเกลียดจงชัง กับสถาบันกษัตริย์ แล้วเราจะไปเรียกร้องยกเลิกทำไมอ่ะ ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามุนิโชติวันนี้ก็ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและก็ทั่วโลก กับกรณีที่มีการเรียกร้องนะบอกว่าต้องมีการยกเลิก ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หลายคนบอกว่ามาตรา 112 เนี่ย ทำไมต้องคงไว้และทำไมไม่ยกเลิกไป หลายคนก็ออกมาแสดงความเห็นมากมาย ผมเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความสัตย์จริงด้วยความเคารพทุกท่านว่าสิทธิ และหน้าที่ของแต่ละคนนั้น ย่อมได้รับการรับรองคุ้มครองสิทธิ ผมถามพี่น้องประชาชนนิดนึงครับว่าวันนี้ อยู่ดีๆเนี่ยนะฮะมีคนมาด่าล้อพ่อแม่คุณน่ะ ว่าแม่คุณน่ะเป็นอีดอกทอง ผิดไหมครับ คุณพอใจไหมฮะ คุณชอบไหม เอาง่ายๆเขามาอยู่ดีๆเขามาด่าแม่คุณว่าอีดอกทอง นะดอกทองหมายถึงกะลีอ่ะนะครับ เป็นผู้หญิงขายตัวการที่กฎหมายบัญญัติไว้ให้แต่ละคนนั้นไม่ละเมิดซึ่งกันและกันนั้นมันเป็นหลักพื้นฐานเป็นหลักธรรมชาติ ที่มีมาแต่ดั้งเดิมอยู่แล้ว การที่คงมาตรา 112 ไว้ ถามว่ากษัตริย์ก็คือประมุขของประเทศเป็นผู้นำประเทศ วันนี้ม็อบออกมาเรียกร้องให้มีการยกเลิก ก็ต้องการด่ากษัตริย์และไม่มีความผิดเลยครับ ผมถึงถามว่าวันนี้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 นั้นบัญญัติเกี่ยวกับการ ไม่ดูหมิ่นไม่หมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ และก็รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ แต่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326แหละครับ ก็บัญญัติไว้เช่นเดียวกัน บอกว่าห้ามใส่ความบุคคลที่3ห้ามใส่ความบุคคลอื่นต่อบุคคลที่3โดยประการน่าจะก่อให้เกิดความเสียหายนะถูกเกลียดชังถูกดูหมิ่นเป็นความผิดหมิ่นประมาท อันนี้เราจะคงไว้เฉพาะประชาชน ต่อไปประชาชนเนี่ยรับการรับรองคุ้มครองสิทธิ์แต่กษัตริย์เนี่ยต้องยกเลิกเอาอย่างนั้นเลยครับ จริงๆแล้วกษัตริย์ท่านก็เป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งเพียงแต่อยู่ในฐานะ อันเป็นที่เคารพสักการะ เทิดทูนของปวงชนชาวไทย ถ้าเราไปยกเลิกต่อไปนี้ใครจะด่ากษัตริย์ยังไงก็ได้ นะ อันนั้นมันผิดหลัก ถามว่าทั่วโลกเขาไม่มีแล้วมันเป็นข้ออ้างของกลุ่มบุคคลที่ต้องการ จ้องทำลายสถาบัน วันนี้พี่น้องรักตัวเองไหมครับผมถาม รัก เรามีใครมาด่าพี่น้องนี่ครับว่าเนี่ย มึงอ่ะเป็นไอ้ดอกทอง เมียมึงเป็นอีดอกทองโกรธไหมครับโกรธสิครับเพราะว่าเขามาด่า หาว่าเราเป็นกะหรี่หาว่าเมียเราเป็นกะหรี่ กฎหมายต้องบัญญัติไว้ทำไมครับคุ้มครองมิให้ประชาชนเนี่ย ละเมิดสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ไม่ให้ใส่ความกันไม่ให้ใส่ร้ายกัน การที่มีกฎหมายมาตรา 112 นั้นมันก็ไม่ทำให้ประชาชนเนี่ยลำบากยากแค้นอะไรเลย ถามว่าถ้าเราไม่ไปจงเกียรติจงชัง กับสถาบันกษัตริย์แล้วเราจะไปเรียกร้องยกเลิกทำไมอ่ะ บทบัญญัติมาตรา 112 บัญญัติว่ายังไงครับ ห้ามไม่ให้ผู้ใดเนี่ยฮะ หมิ่นประมาท หรือดูหมิ่นหรืออาฆาตมาตร้าย พระมหากษัตริย์ หรือรัชทายาทหรือผู้สำเร็จ ราชการแทนพระองค์ ผู้ใดกระทำต้องระวางโทษจำคุก3 ปีถึง15 ปี ถามว่าถ้าท่านอยู่ดีๆเนี่ย กษัตริย์ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้เราแล้วเราจะไปหมิ่นประมาทไปดูหมิ่นไปอาฆาตมาตร้ายพระองค์ท่านทำไม และไปอาฆาตมาตร้ายรัชทายาททำไม เมื่อสถาบันกษัตริย์มีแต่ช่วยประชาชน การที่พี่น้องไม่เข้าใจว่าต้องยกเลิกออกไป นั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการที่จะด่ากษัตริย์ ไอ้ม็อบต่างๆที่ออกมาเรียกร้องและนักศึกษานักเรียนที่บอกว่าเนี่ยฉันถูกดำเนินคดีมาตรา 112 แล้วถ้าเราไม่ไปพูดถึงบุคคลที่3ในทางที่ลบเนี่ย และเขาจะดำเนินคดีเราไหมล่ะ ถามกลับไปว่าไอ้ม็อบต่างๆเยาวชนหรือใครก็ตาม ถูกด่า แต่ตัวเองไม่ยอม บอกว่าม็อบเนี่ยมึงเป็นลูกอีดอกทอง ยอมไหมไม่ยอมต้องไปฟ้องเขานะ เห็นไหมครับ ตัวเองยังรักสิทธิ์ตัวเองแล้วกษัตริย์จะไม่รักสิทธิ์ตัวเองเลยครับ นี่คือสิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจนะฮะ เดี๋ยวเรามาเรียนกฎหมายนิดหนึ่งว่ามาตรา 112 นั้นเป็นหมวดเกี่ยวกับ การ ออก กฎหมายบัญญัติไว้ไม่ให้มีการ หมิ่นประมาทดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ส่วนภาคประชาชนล่ะครับ เขาก็บอกชัดเจนว่ามาตรา 326 นะผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3โดยประการน่าจะก่อให้เกิดความเสียหายถูกเกลียดชังถูกดูหมิ่น ผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาท ก็ระวางโทษอันนี้ก็คุ้มครองประชาชน นะฮะ ถ้าเราไปดูเรื่องของลหุโทษล่ะครับ กรณีดูหมิ่นซึ่งหน้านะฮะผู้ใดดูหมิ่นผู้อื่น นะ ด้วยวาจาหรือข้อความตามมาตรา 393 ก็ต้องระวางโทษเช่นเดียวกันนะครับจำคุกไม่เกิน1 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาท นั่นคือการคุ้มครองสิทธิประชาชนโดยแท้ ถ้าวันนี้เราจะไปยกเลิกมาตรา112ไม่ให้มีการคุ้มครองพระมหากษัตริย์ มันจะได้เลยครับ เอาง่ายๆนะครับผมบอกว่าสิทธิในการ คุ้มครองแต่ละ ภาคส่วน นะ ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นพี่น้องครับมีองค์ประกอบสำคัญอยู่3ประการด้วยกัน ประการแรกนะฮะส่วนแรกก็คือภาคประชาชน ที่2ก็คือพระมหากษัตริย์ ที่3คือองค์กรทางการเมือง วันนี้ ประชาชนไปเรียกร้องให้มีการยกเลิกกฎหมาย ที่คุ้มครองสิทธิกษัตริย์ แต่ ไม่ให้ยกเลิกกฎหมายที่คุ้มครองตัวเอง นี่คือหลักนะครับ ไปเรียกร้องต้องยกเลิกมาตรา112ไม่มีผลบังคับใช้ แต่ กฎหมายอาญามาตรา326ไม่ยกเลิก ตัวเองกลับได้รับการคุ้มครองรับรองสิทธิ์ ใครจะมาหมิ่นประมาทตัวเองก็ไม่ได้ และมาตรา393ดูหมิ่น ก็ไม่ยกเลิก งั้นหมายความว่าต่อไปนี้ประชาชนเป็นใหญ่กว่ากษัตริย์ กษัตริย์ใครจะด่ายังไงก็ได้ ใครจะว่ายังไงก็ได้ถ้าหากยกเลิกนะครับ ด้วยบุญบารมีพระมหากษัตริย์นะรัชกาลที่10พระองค์ท่านก็ มีราชดำรัสกับ ลุงตู่บอกว่าไม่ประสงค์อยากให้ใช้มาตรา112เนี่ยกับประชาชน จริงๆแล้วกษัตริย์เนี่ยไม่ได้มีสร้างความวุ่นวายอะไรให้กับประชาชนเลยครับ แต่ละวันเนี่ยนะฮะ สถาบันกษัตริย์เนี่ย น้องเห็นไหมครับไปตรงโน้นไปตรงนี้ เวลา 2 ทุ่มนะครับถ้าน้องติดตามข่าวในพระสำนักนะครับ แต่ละพระองค์ท่าน ก็ออกไปช่วยเหลือประชาชน ไปทำงานเพื่อประชาชนไม่ได้หยุดไม่หย่อนนะครับประชาชนสบายนะครับ เป็นเจ้าเป็นนายเป็นกษัตริย์เนี่ยไม่ใช่ว่าสบายนะครับการวางตัวการกินการนอนการเดินทุกอย่างต้องมีกฎระเบียบธรรมเนียมปฏิบัติเคร่งครัดอย่างมาก ประชาชนสบายนะครับณวันนี้ผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่าไอ้คนที่ออกมาพูดอ่ะไม่เข้าใจกฎหมาย บางคนเรียนกฎหมายยังไม่จบเรียนแค่ไม่กี่มาตราก็ออกมาอวดอ้างตัวเองอย่างโน้นอย่างนี้ ถามว่าวันนี้ไอ้คนที่มาเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตรา112เนี่ย ถ้ามีคนไปด่าล้อพ่อแม่คุณเนี่ย คุณโกรธไหม โกรธเอาเรื่องเขาไหมเอานะ แล้วเวลาคุณไปด่ากษัตริย์นะครับ ไม่ให้กษัตริย์โกรธได้ยังไง ผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่าพระองค์ท่านไม่เคยโกรธ และก็ไม่เคยมองประชาชนเนี่ยเป็นศัตรู ประชาชนมีสิทธิ์ ที่จะคิดและเห็นต่าง เพราะว่าไปโกรธไม่ได้ ประชาชนคนไทยทุกคนในพื้นแผ่นดินไทยนั้น ก็คือ ประชาชนของพระองค์ ทำผิดพระองค์ก็ ให้มีการตักเตือนให้มีการลงโทษปรับนิสัยกลับออกมาก็เป็นคนดี หลายคนนะครับ ติดคุกติดตารางสุดท้ายออกมาเป็นรัฐมนตรี นะเป็นเจ้าเป็นนายผมก็เคยติดคุกนะฮะ ตอนวัยรุ่นเนี่ยนะครับเพราะอะไรคึกคะนอง นะเตะต่อยกันเนี่ย ติดคุกติดตาราง สุดท้ายเราเข้าไปอยู่ในเรือนจำเข้าไปอยู่ในห้องขังเนี่ยทำให้เราคิดโอ้โหมัน เราไม่น่าทำในสิ่งที่ไม่ควรกระทำ เราเป็นวัยรุ่นก็ธรรมดา วันนี้ผมเรียนพี่น้องประชาชนว่าทำไมต้องยกเลิกมาตรา 112 เพราะเขาต้องการล้มล้างสถาบัน เขาต้องการใส่ร้ายสถาบันให้ได้โดยง่าย ถ้าไม่มีมาตรา 112 เนี่ยนะครับ จะเอารูปพระกษัตริย์จะด่าพระกษัตริย์รัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ยังไงก็ได้ นั่นคือเป้าหมาย องค์กรลับ ของโลก ที่ต้องการจ้องล้ม สถาบันพระกษัตริย์ และประเทศใดก็ตามที่มีกษัตริย์เป็นประมุขนี่คือหลักเลยครับ แต่ คนที่ออกมาเรียกร้องนั้น กลับไม่เคยเรียกร้อง ให้มีการยกเลิกมาตรา 326 มาตรา 393 ที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง ตัวเองกลับได้รับการคุ้มครองสิทธิ์โดยกฎหมายดังกล่าวยังคงอยู่ นี่คือหลักพี่น้องประชาชนครับ หลายคนอาจไม่เข้าใจเอ๊ะบุญถาวรจะมาพูดเรื่องกฎหมายผมไม่นักกฎหมายไงฮะ ผมต้องอธิบายกฎหมายให้พี่น้องประชาชนฟัง นะครับ เราก็เห็นอยู่แล้วว่าถ้าเราไม่ไปหมิ่นประมาท ไม่ไปดูหมิ่นหรืออาฆาตมาตร้ายพระกษัตริย์ มันก็ไม่มีความผิด ก็เช่นเดียวกันนะครับภาคประชาชน เราไม่ไปใส่ความผู้อื่นตัวบุคคลที่สาม ไม่เอาเรื่องจริงและเรื่องเท็จนะฮะ ไปใส่ความไปบอกว่าเนี่ยนายกอไก่ เป็นชู้กับเมียนายกับนายขอไข่ ทั้งที่ไม่ใช่เรื่องจริง ก็ไปใส่ความเขา มันก็ผิด ถ้าเราอยู่โดยสิทธิเสรีภาพของเราไม่ไปก้าวก่ายคนอื่นมันก็ไม่มีปัญหา ผมถึงบอกว่าวันนี้ไอ้คนที่ออกมาเรียกร้อง ให้มีการยกเลิกมาตรา 112 นั้น แต่ตัวเองไม่เคยพูดถึงสิทธิ์ตัวเอง ว่าตัวเองนั้น ได้รับการรับรองคุ้มครองสิทธิ์ยิ่งกว่ากษัตริย์อีก จริงไหมครับ <laughs> มาตรา 326 ยังคงอยู่ 326 นี้เป็นความผิดอันยอมความได้ใส่ความบุคคลอื่นต่อบุคคลที่3ก็คือ ทั้งเรื่องจริงเรื่องเท็จโดยประการน่าให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงเกียรติยศวงศ์ตระกูลนะครับ นี่ก็เป็นความผิด และดูหมิ่นนะดูหมิ่นซึ่งหน้าไปด่าเขาอย่างเงี้ยนะครับปยามาตรา393ไปด่าเขาว่าเนี่ยอย่างโน้นอย่างนี้ มันเป็นความผิด แต่รับการคุ้มครอง พี่น้องครับวันนี้ที่ผมมาพูดนี้อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าขบวนการ องค์กร ระดับโลกที่ต้องการจ้องล้มสถาบันนั้นเขามีเครือข่าย และก็มีเงินอุดหนุนมากมาย ที่จะ ให้ คนที่ คิดไม่ดีต่อชาติบ้านเมืองประเทศไทยนั้นไปรับเงินมาแล้วก็ออกมาเรียกร้องออกมาแสดง อาฆาตมาตร้ายกับกษัตริย์ล้อเลียนกษัตริย์ได้อะไรขึ้นมาถามหน่อยครับ คุณไปล้อเลียนสถาบันไปล้อเลียนกษัตริย์แล้วคุณได้อะไรอ่ะ ทำไมคุณไม่อยู่ในหลักที่คุณเป็น อยู่ในสิทธิของเราทำมาหากินไปนะเราก็มีความสุขแล้ว ดังนั้นพี่น้องต้องพึงระวังนะครับ การใช้สิทธิตัวเองการแสดงความคิดเห็นผ่าน แอปต่างๆนะการไปโพสต์ในข้อความด่าคนอื่นต่อว่าคนอื่น โดยที่เราไม่ได้ศึกษาข้อกฎหมายละเอียดถี่ถ้วนนั้นมันก็เป็นกรณีทำให้คนอื่นได้รับความเสียหาย สิ่งสำคัญที่สุดคือพี่น้องต้องเรียนรู้ทุกวันนี้ห้องสมุดขนาดใหญ่ของโลกนั่นก็คือ Google บ้างเราเข้าไปดู พิมพ์คำว่ามาตรา112เขาก็จะบอกครับ นะครับ ผู้ใด หมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นหรืออาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ หรือรัชทายาทหรือ ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3 ปี 15 ปีมันก็จะบอกทันทีเลย เข้าไปดูสิทธิ์ตัวเองนะครับ ผู้ใดใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3โดยประการน่าจะเกิดความเสียหาย ต่อชื่อเสียง นะฮะถูกดูหมิ่นเกียรติชังผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทนั่นเราได้รับการคุ้มครอง ไปดูอีกครับมาตรา393ผู้ใดดูหมิ่นผู้อื่นโดย วาจาหรือ เอกสาร นะก็เป็นการดูหมิ่นซึ่งหน้าก็ระวางโทษจำคุก ไม่เกิน1 เดือนปรับไม่เกิน1 บาทนั่นคือสิทธิ์แต่ละสิทธิ์ได้รับการรับรองคุ้มครองโดยกฎหมาย ดังนั้นพี่น้องประชาชนต้องพึงระวังในการใช้สิทธิ์ตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้เราต้องอยู่บนพื้นฐานหลักความจริง เราเอาความจริงมาคุยกัน ว่าคนที่ออกมาเรียกร้อง10 ข้อ 3 ข้อเกี่ยวสถาบันนั้นกลุ่มคนพวกนี้รับงานมา เพื่อที่จะทำลายสถาบัน ไม่ใช่เป็นการเรียกร้อง ก่อให้เกิดความสงบสุข และก็เป็นการเรียกร้องเพื่อสันติ เพื่อให้สังคมเดินหน้าไปได้ไม่ใช่ ทุกวันนี้สถาบันกษัตริย์นั้นปรับตัวอย่างมาก ที่จะเข้ากับยุคสมัยใหม่ นะฮะและก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ประชาชนนั้น ได้รับการรับรองคุ้มครองสิทธิ์ ทำทุกอย่างที่จะให้ประชาชนนั้นนะครับ ได้ ประโยชน์ จาก กฎหมู่หรือกฎ ของบ้านเมืองก็คือกฎหมาย พี่น้องครับสิ่งที่ผมมาพูดวันนี้ก็เป็นกรณีที่หลายคนไม่เข้าใจเรื่องข้อกฎหมายนะครับว่าเหตุใดเขาถึงเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตรา 112 คนที่ออกมาเรียกร้องกับ ได้รับสิทธิ์คุ้มครองตามมาตรา 326 มาตรา 393 ซึ่งจะทำให้ตนเองนั้นได้รับเอกสิทธิ์ แต่กษัตริย์กลับ ถูกเสียสิทธิ์ ที่จะถูกด่าถูกต่อว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ นะ กฎหมายมันมีอยู่แล้วเขียนไว้ถ้าหากเราไม่ไปอาฆาตมาตร้ายไม่ไปหมิ่นประมาทดูหมิ่นพระเจ้าอยู่หัวนะฮะรัฐทายาทมันก็ไม่ผิดนะครับ ดังนั้นพี่น้องต้องกลับมาอยู่หลักเดิมนั่นคือเราทำหน้าที่ของเราในแต่ละวัน มีหน้าที่อะไรก็ทำไป นะเราอาชีพอะไรอย่างนี้ผมก็ไปรับกรรมกรมาก่อสร้างผมว่างเสาร์อาทิตย์ผมก็ไปก่ออิฐ นะก่ออิฐเสร็จผมก็ฉาบปูนนะครับก็เป็นกรณีที่ เราใช้สิทธิ์ของเราโดยชอบ พี่น้องครับการที่เราอยู่ในสังคมนั้นถ้าหากเราคิดดีพูดดีทำดีเราปฏิบัติตัวตามกฎหมายจารีตประเพณีสังคม เราก็ถือว่าเราเป็นคนดีแล้ว การที่เราอยู่ในสังคมนั้นเราต้องพึงลึกว่าเราจะไม่กระทำการใดๆอันเป็นการละเมิดสิทธิคนอื่นก็ถือว่าเรานั้นอยู่ในขอบเขตของเรา พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณิโชติ ประธานที่ปรึกษาพรรคการเมืองและผู้เชี่ยวชาญประจำตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและประชาชนเต็มขั้น สวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ ย หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน